ตาลโตนดกับยางนาที่ท่านเห็นกำลังสวยมาก เป็นตาลโตนดซึ่งปลูกปีเดียวกับไม้ยางนาที่เห็น ทั้งหมดก็แข่งกันนะฮะทั้งยางนาทั้งตาลแข่งกัน ปลูกเมื่อไหร่ปลูกปีน้ำท่วม 2548 ปี 48 นะครับ ปี 2548 น้ำท่วมนะฮะพอปลูกแล้วก็น้ำท่วม แต่ถามว่าใครโตกับใคร ต้องถามว่ายางนาเธอสูงกว่า แต่ใครใหญ่กว่าใครต้องบอกว่าต้นตาลใหญ่กว่า ต้นตาลจะอยู่ในดินอยู่ประมาณ2 ปีขณะที่ยางก็สูงท่วมหัว นะครับ แต่หลังจากนั้นยางก็ต้นตาลก็จะเกิดเป็นรูปโค้งรูปกลมๆสวยป้อมๆหลังจากนั้นก็จะยืด ภาพที่เห็นอยู่ขณะนี้คือตาล อายุประมาณ 9 ปี อายุเดียวอายุเท่ากับยางนาที่ท่านเห็น น่ารักนะครับน่ารักมาก แต่ตาลต้นนี้อยู่บนคะนาแล้วก็มีปุ๋ยทั้งสองฝั่ง ตาลต้นนี้ก็จะอวบจะสวยถือเป็นตาลที่สวยมากก็กำลังลุ้นว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมีย ท่านสามารถปลูกต้นตาลรอบที่รอบคะนาสลับกับยางนาอย่างนี้ได้นะครับขอให้พี่น้องโคกหนองนานำไปใช้ประยุกต์ในโคกหนองนานะครับพี่น้องคนบ้าปลูกต้นไม้ก็นำไปประยุกต์ใช้ปลูก ต้นตาลโตนด ริมคะนา สลับกับยางนาตะเคียนเหมือนกับศูนย์ยางนา สู้ๆนะครับ